โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับเพียว1514 TV คลิปที่แล้วพี่ทำคลิปอันนี้ไปนะครับอนิเมะอเวนเจอร์นะครับผมก็ มันมีเกมอะไร Project Slayer คล้ายๆเกมก็มันก็เกม Demon Slayer นะทุกคนเพิ่งเปิดมาใหม่ได้ 2-3 วัน 4 วันแล้วนี่แหละทุกคน วันนี้ก็พี่ก็เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็จะมาก็พอรู้แบบ คร่าวๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับผม คนที่เล่นในมือถืออ่ะทุกคนคือเกมนี้มันเข้ามาใช่ป่ะมันจะมีแบบนำแบบแนะนำเล่นนะทุกคนแบบมีแบบมันจะสอน combo ด้วยนะคือแบบ ตอนที่สอน combo นี่พี่นานมากนะครับผมคือถ้าทุกคนกดรูปหมัดใช่ป่ะ มันจะมีกด R R ก็คือต่อยธรรมดานะกดตรง R นะ ถ้ากดตรง L มันจะต่อยธรรมดากด R ก็คือแบบคล้ายๆเตะนะทุกคน เห็นนะ ทุกคนคือที่มันสอนนะครับผมคือ combo นะคือทุกคนกด R L R L R L ตอนแรกนะ มันก็คือต่อยบนอากาศ คือเตะคือแบบเตะขึ้นไปต่อยบนอากาศนะคือแบบพี่งงตอนเนี้ย ครั้งที่สองก็คือ R R L L อะไรเนี่ยทุกคนมันจะมีบอกอยู่เลยโคตรแบบ คนไหนที่เล่นมือถือก็จำไว้แล้วกัน <laughs> โอเคคนไหนที่ทำไอ้ที่มันแนะนำเล่นวิธีการเล่นเสร็จแล้วมันก็จะมาเกิดที่บนเขาตรงใกล้ๆนี้เลยทุกคน ตรงใกล้ๆนี้เลยนะครับผมโอเคคือในโทรศัพท์อ่ะมันไม่มีให้กดปุ่มเมนูใช่ปะ วิธีการกดเมนูขึ้นมาด้วยทุกคนคนที่เล่นในมือถือนะก็คือกด คือแตะที่หน้าจอค้างอ่ะทุกคนเห็นนะแตะกดแบบแตะหน้าจอค้างเลยนะทุกคน จะแตะตรงตัวเราหรือก็ได้นะครับหรือแตะตรงพื้นดินทรายก็ได้นะทุกคน ตรงแตะให้แบบความว่างเปล่านะกดค้างไปเลยอ่ะทุกคนเห็นนะถ้ากดค้างมันก็จะแบบหายถ้ากดอีกทีมันก็จะขึ้นมานะครับผม ทุกคนแล้วก็ระบบตั้งค่านะผมนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนระบบตั้งค่า E C G S R คืนชีพกด R ทุกคน ปรับแต่งปรับชุดตกแต่งแล้วก็แสดงความหมายอะไรก็คือช่างมันเถอะอันนี้ก็คือแบบระบบตั้งค่าเมนูนะทุกคนโอเค เฮ้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันเงยหน้าขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยว เงยหน้าขึ้นไม่ได้กด reset ก่อน โอเค ได้ละ คืนชีพมันต้องรอน่าจะรอเลือดประมาณ หายเขียวมันน่าจะฟื้นคืนชีพให้อย่างนั้นนะครับทุกคน โอเคนะผม เรามากดค้างเลยอันนี้ก็คือแบบเป็นคล้ายๆกระเป๋านะทุกคนอันนี้ก็คือหมัดนะ อันนี้ก็คือหมัดเรานะ อันนี้ก็คือแผนที่นะที่มันแจกมาก็คือแบบคนที่เล่มใหม่ก็คือแบบมีประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเค คือ แผนที่ทำอะไรได้นะทุกคน คือมันสามารถแบบเป็นไกด์นำทางเราได้นะทุกคน นี่เห็นนะอันนี้คือหมู่บ้านก็คือจุดเริ่มต้นนะทุกคน ถ้าคนไหนที่อยาก ไปเมืองที่2นะครับผม ถ้ำมันก็จะบอกวิธีการไปถ้ำ แล้วก็พวก วิธีการภูเขาอะไรเนี่ยหมู่บ้านนะทุกคน ทำปลาต่างๆ ซื้อวุธต่างๆนะครับผมทุกคน คือถ้าทุกคนจะปลดได้ก็คือทุกคนต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ทุกคนต้องปลดล็อกในการใช้เงินที่1,200 1,200นะครับผมทุกคนใช้เงินอยู่ที่1,200นะ แล้วก็มันก็ เหมือนกันหมดเลย ใช้เงินอยู่ที่1,200เหมือนกันหมดเลยทุกหมู่บ้านนะทุกคน โอเคครับผม กดออกกันเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับผม ต่อไปอันนี้คือแผนที่นะ ต่อไปก็จะเป็นแบบระบบแบบให้เงินกันได้นะทุกคน คือทุกคนเห็นรูปเงินตรงนี้ปะที่มันเขียนว่า22อ่ะ สีทองทองอ่ะทุกคน นี่ตรงนี้เลยครับ คือทุกคนสามารถทิ้งเงินให้ได้ ทุกคนตอนนี้ผมมีเงินอยู่22บาทนะ แล้วใส่จำนวนเงินไปเลยปึ๊บ ผมจะใส่ไปสัก2บาท โอเคปึ๊บ มันก็จะได้รูป กระเป๋ามาแบบนี้นะ คือผมกดไปมันใช้ไปเลยเหรอวะ ไม่รู้มือถือทิ้งยังไงนะ โอเคครับผม ต่อไปก็กดมาเลย ปึ๊บ ตรงนี้นะทุกคน อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็น คือว่าเราอะไรเป่าน้ำเต้า อันแรกก็คือน่าจะเป่าน้ำเต้านะ นี่แสดงของคุณนามสกุล อ๋อ ชื่อของคุณนามสกุล อันแรกก็คือน่าจะเป่าน้ำเต้าป่ะทุกคน อันแรกก็คือเป่าน้ำเต้า อันที่สองก็คือ นี่คือความ น่าจะแบบ ฆ่าพวกเดมอนหรืออะไรเนี่ย ทุกคน โอเค ต่อไปเลยครับผมทุกคน ต่อไปก็เป็น game pass นะ น่าจะเป็น game pass มี XP คูณ2 XP คูณ2 XP นะครับผมทุกคน 15 นาที reset การหายใจ reset การแข่งขัน reset การแข่งขันของคุณ แล้วก็สำหรับ mastery สำหรับ อะไรอีกคูณ2 mastery อ๋อ คล้ายๆคูณ2 skill ป่ะ 15 นาทีสำหรับ skill 5 นาที 15 นาทีอ่ะ แล้วก็สร้างร่างกายสุด ภาพทั้งหมด ไม่รู้คืออะไร donate เหรอ 5 donate ไม่รู้คืออะไรนะ แล้วก็ 15 C land spin อ๋อ สุ่ม spin เหรอ โอเค ต่อไปก็จะมีระบบปาร์ตี้ด้วยนะทุกคน ทุกคนสามารถสร้างปาร์ตี้ได้นะครับผม แล้วก็เชิญเพื่อนเข้าปาร์ตี้ได้นะ ออกปาร์ตี้ก็ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค คนไหนที่ คนไหนที่เข้ามาเริ่มต้นนะครับผมจะบอกวิธีจุดทำ quest แบบได้เงินดีๆหลักๆเลยนะทุกคน โอเค เรามาหาไอ้ตัวผมสีชมพูนะ โอเค มันก็จะมีรูปบอกอยู่นะทุกคน เราก็กดตรงอันซ้ายมือสุดเลยครับผม ปึ๊บซ้ายมือสุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มันเดี๋ยวนะ แล้วเราก็แบบไปทำ quest เลยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เลย มันจะมีให้เลือก quest อยู่แล้วกันนะ มันมีอยู่3 quest อันแรกก็คือ quest ฆ่าพวกไอเนี้ยประมาณ5ตัวนะครับผม quest ที่2 quest ที่2ก็คืออุ้มเด็กนะ อุ้มเด็ก อุ้ย อุ้ย อุ้มเด็ก อุ้มเด็กแล้วก็พี่แนะนำให้ทำ quest อันที่2นะทุกคน อุ้มเด็ก ไอ้เหี้ย ทะลึ่งละทะลึ่งละ มาดิ มาดิ combo สุดผิว R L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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิ L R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  L โอเค สวย โอเค คนไหนที่แบบปลดล็อกแผนที่ได้ทุกคนแบบสามารถแบบ ไป warp ไปแต่ละเมืองได้นะทุกคน สามารถกดมากดที่ม้าได้เลยนะทุกคน ว่าจะ warp ไปเมืองต่างๆให้นะครับผม โอเคครับผม quest ไอ้ตรงนี้ก็คือแบบ save spawn นะทุกคน คล้ายๆ save คนไหนที่ตรงสีเขียวเนี่ยคือคิดตั้นก็คือแบบจุด save นะทุกคน จุด save นะครับผม ต่อไปนะครับผม quest ปลูกผักนะตัดหญ้าตัดหญ้า quest ตัดหญ้าถือว่าได้เงินดีนะผมได้ XP ดีด้วย นี่ quest ตัดหญ้า โอเค เราก็มาตัดหญ้าพวกนี้ทุกคน เก็บ มันเป็น quest เก็บหญ้านะทุกคน โอเค ประมาณนี้เลย แล้วเราก็เก็บไปนะ โอเค ปึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวจะพาคนไหนที่มีเงินเยอะๆแล้วเดี๋ยวพาไปซื้อดาบดีกว่าไป ไปซื้อดาบเลยดีกว่าปะทุกคนไป จุดซื้อดาบอยู่ตรงนี้เลยครับผม อยู่ในบ้านนะ นี่ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย นี่ทุกคนไอตัวนี้นะ จุดซื้อดาบนะ เรามาหาไอตัวนี้เลย หัวแดงๆนะ นี่หัวแดงๆ เป็นเชฟนะครับผม มันคือเชฟ โอเค มันมีอาหารขายไหมถ้ามันเป็นเชฟ โอเค ไม่มีนะ นี่ทุกคนสามารถซื้อดาบเลยได้นะครับผม คาตานะอยู่ที่500อันนี้ก็เป็น โกลเด้น ดาบสีขาว แนะนำให้คนไหนที่แบบซื้อ500ดีกว่านะทุกคน แนะนำซื้อดาบ500ดีกว่า โอเคครับผม ต่อไปนะครับผมทุกคน ผมแนะนำนะครับ ฟาร์มเมืองนี้ให้ถึงเลเวล10นะครับผมทุกคน คนไหนที่ฟาร์มถึงเลเวล10แล้วอ่ะ ผมจะแนะนำไปถ้ำเลยนะครับผม วิธีการไปถ้ำนะครับผม คือตอนนี้ยังไม่ปลดคนไหนที่เล่นเริ่มต้นนะครับ ผมฟาร์มถึงเลเวล10แล้วไปถ้ำกันปะ วิธีการไปถ้ำเราก็ต้องตรงมาเรื่อยๆนะครับผม ตรงมาเรื่อยๆนะครับปุ๊บไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะทุกคน โอเค มันจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลย ทุกคน โอเค ไป เราจะถึงแล้วนะครับผม ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่ไงเจอถ้ำแล้วครับผม ถ้ำนี้ก็จะมีอยู่ quest เดียวนะทุกคน โอเคนี่ถ้ำปึ๊บ คือแนะนำให้ฟาร์มตรงถ้ำไม่ถึงเลเวล20นะครับผมทุกคน โอเคปึ๊บปึ๊บเราก็กดรับ quest ไปคือตอนนี้ผมยังเวลไม่10ไง ยังทำไม่ได้นี่ครับผม โอเคก็ แล้วมันมีจุด save ด้วยนะครับผมคนไหนที่แบบขี้เกียจเกิดที่จุดเริ่มต้นก็มา save ตรงนี้เพื่อเกิดตรงนี้แล้วก็ฟาร์ม quest ตรงนี้ชิวๆได้เลยนะทุกคน โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาสอนทำปานนะครับผมแล้วก็วิธีการฟาร์มเงินแล้วกันนะทุกคน คนไหนอยากให้มี คนดูคนไหนอยากให้มี EP หน้านะครับอยากมาดู EP หน้าต่อแบบวิธีการฝึกปานแบบสอบปาน สอบเข้าดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ย ก็ขอคนละ50ไลค์นะทุกคนคลิปนี้ก็ขอแบบสัก1,000วิว 2,000 คือแบบ คลิปที่แล้วคือได้ประมาณ 2,000 วิวเลยโหไปแบบภูมิใจมากทุกคนภูมิใจมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกันคอมเมนต์ เป็นกำลังใจอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมานะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไปละทุกคน ไปกัน ทำเหี้ยไหม